โดยกราบสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้สาวแหลมน้อยกาสิมาเฮ็ดเวียกเฮือนพี่น้องสาวแหลมน้อยก็บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้เฮ็ดเวียกอยู่เฮือน ตัดไม้สิเอาไม้มาเฮ็ดเสาข้างหมักบวบ ว่าสิปอก ขอโทษขออภัย <laughs> ว่าสิปลูกหมักบวบพี่น้องเอ้ย ขอโทษเด้อพี่น้องส่งเสื้อก็ยังเปื้อนอยู่สาวแหลมน้อยก็ ไปหาหดอันกอไม้ที่สาวแหลมน้อยปลูกไว้แล้วก็ไปหาหด กกอ้อยที่ปลูกไว้นี่พี่น้องถึงแบ่เพิ่นกินแน่แพะกินแน่เครื่องปลูกก็ได้ก็หดไว้ซื่อๆพี่น้องสาวแหลมน้อยก็สิมานึ่งข้าวบัดนี้ มาก็อนามัยเฮือนครัวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็มากวาดเอาขี้เถ้าขี้หยังออกเพราะว่าสาวแหลมน้อยดังฟืนพี่น้องดังฟืนมันก็ มีขี้เถ้าหลายพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งสองมื้อก็ได้กวาดออกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย กันขี้เถ้าไผ่ที่กวาดออกแล้วสาวแหลมน้อยก็สิเอาไว้อัน ไปใส่เงากอหน่อไม้พี่น้องกอหน่อไม้ที่สาวแหลมน้อยปลูกไว้แหละพี่น้องเอ้ย มันกำลังป่งขึ้นได้ลำหนึ่ง สาวแหลมน้อยซื้อน้ำเพิ่นมาปลูกตั้งแต่ ช่วงหน้าฝนนี่แหละพี่น้อง กอนี้น้อยเนงมันที่เพิ่นเอามา ซ้ำไว้หากมันป่งแล้วเพิ่นเอามาขายเนาะสาวแหลมน้อยซื้อน้ำเพิ่น ก็หนึ่ง25,000กีบตั้งแต่มันหากระป่งออกมาน้อยหนึ่งพี่น้องก็ซื้อมาปลูกไว้ เลยหดมาแล้วก็ปลูกหน่อ หนึ่งแล้วพี่น้อง แล้วก็ขึ้น ยาวเติบแล้วก็ปลูกไว้ให้เป็นลำซะก่อน เฮือนครัวก็สาวแหลมน้อยดังพื้นด้นใหญ่พี่น้องพื้นหาไว้ตั้งแต่ ช่วงมาอยู่ พี่แรกๆพุ่นเลยพี่น้องหามาไว้หลายเติบพอดีกุ้มปีแล้วพี่น้องพื้นก็ได้ตกมาฮอด เดือนนี้ก็พอดีกุ้มปีหนึ่งก็ยังทันเบิดอยู่พี่น้อง ดังฟืนพี่น้องเอ้ย ช่วงก่อนๆสาวแหลมน้อยก็เข้าป่าหาฟืนตลอด แล้วก็พื้นแถวเจ้าของสวนมันสวน ใกล้ๆแถวนี้เพิ่นก็เอาให้สาวแหลมน้อยก็ไปเอาล่อแก่มากองไว้เพราะไว้ดังบ่ได้ใช้ถ่านพี่น้องซื้อถ่านมันก็แพง บางเทื่อก็เขาเอ้ยเกษาคำปะนางก็เอาให้ปันมาให้ดังอยู่ถ่านก็ได้ ขอโทษนำอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องส่งเสื้อก็ยังเปียกอยู่พี่น้องหักผ้ามาเฮ็ดลูกก็นอนพี่น้องผ้ามาเฮ็ดยันลูกตื่น ถึงว่าสิไปหดดอกไม้แน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ดังฟืนดังไฟไว้ซะก่อน ข้างหม้อข้าวไว้มื้อนี้ กำลังใกล้สิค่ำแล้วพี่น้องมื้อนี้หางแดดเท่ได้พี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้คือว่าฝนสิตกแต่ก็บ่ตกจบดีพี่น้องเอ้ย สาวแหลมน้อยก็ เพิ่นมาเอาดอกไม้เมื่อคืนนี้ย่านฝนตกห้ามดอกไม้ นัดกันไว้ว่าเพิ่นสิมาเอามื้อนี้ ผู้เพิ่นไปเย็บคันหมกเบงนะพี่น้อง ว่าสิมาเอามื้อนี้โอ้ยย่านฝนตกคืนนี้กั้นใจอยู่ถ้าฝนตกใส่ดอกไม้พะย่านดอกไม้มันแตกนะพี่น้องมันเพิ่นก็เอาไปแล้วเพิ่นก็สิ อยู่ได้บ่ดนพี่น้องมันเปียกได้ยันมันเน่ามันหยังหั้นแหละเพิ่นไปเก็บไว้ผู้เพิ่นเอาไปก็ได้ ต้องได้ไปเฮ็ดให้มันแห้งอีก อันนี้ใครแต่ฝนบ่ตกจะดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นเก็บไปแล้วสะเล็มน้อยก็สิหด แต่กี้แม่นสะเล็มน้อย ใส่ท่อน้ำหยดพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้มันยามฝนตกดูอยู่ก็เลยเอาออกไว้ซะพี่น้องเอ้ย เอาไว้ใส่ยามแล้ง ยันมัน ขาดยันมันหยังไว้สะเล็มน้อยก็ดังไผ่แล้วเลยพี่น้องผู้ อนามัยเฮือนครัวแล้วแล้วก็ เอาน้ำหม้อหนึ่งมาข้างแล้วก็ เอามวยใส่พี่น้องมวยกับ ไปเอาน้ำหวดซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อบ่ให้ข้าวติดพี่น้องเอ้ยสะเล็มน้อยอุ่นข้าวเย็นมื้อนี้ อยู่เฮือนผู้เดียว อยู่สองคนกับลูก <laughs> อยู่สองคนกับลูกกับป้อนข้าวลูกนี่แล้วก็สะเล็มน้อยกินนี่กับเปรี้ยวไปน้อยเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็อุ่นขึ้น เพราะว่าข้าวก็มันก็อยากแข็งน้อยหนึงสะเล็มน้อยเอามาแต่บ้านนี่ ถึกปีข้าวแข็งก็แข็งพี่น้องเอ้ยถึกปีมันอ่อนก็อ่อนเป็นน้ำแนวข้าวแล้วเปลี่ยนพันธุ์ข้าวใหม่ปีนี้ก็พังเบิ่งว่าสิอ่อนหรือบ่สะเล็มน้อยก็มาอุ่นบัดนี้ กินสองคน สามคนทั้งลูกน้อยก็บ่ได้เปลืองปานใดพี่น้องติ๊บหนึ่งก็บ่เบิดซ้ำอุ่นข้าวเย็นพี่น้องจกข้าวเย็นใส่หวดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ดังพื้น เฮือนครัวก็ได้ปัดอยู่ตลอดแต่พี่น้องให้มันเป็น บ่ให้มีขี้เถ้าหลาย ดังไผ่ก็ใส่รั้วนี่พี่น้องรั้ว หาเก็บเอาไม้ที่สะเล็มน้อยเฮ็ดข้างมัก นั่นข้างมักถั่วมักหยังอะไรสะเล็มน้อยม้างลงแล้วก็ เอามาไว้อ้อยไผ่น้ำมันดอกเลยเด้พี่น้อง ตัวรักมันก็สิเอาไว้เฮ็ดข้างบวบโต ว่าสิปลูกหมักบวบพอได้กินพี่น้องเอ้ย สะเล็มน้อยปลูกไว้ข้างบ่อกบก็จุ่ม ห้างอันข้างหนึ่ง ก็ได้กินตลอดอยู่พี่น้องเอ้ยพอได้แกง พอได้ลวกกินพอได้นึ่งกินอยู่หมักบวบนั่นก็ได้ อันนี้ก็ จกข้าวเย็นใส่หวดข้าวพี่น้องเอ้ย สะเล็มน้อยก็เฮ็ดเวียก ตัดไม้มื้อนี้ซักเครื่องพี่น้องเครื่องก็ตากย้ายไว้ <laughs> มันแดดนี่พี่น้องเอ้ย จกข้าวเย็นอุ่นใส่หม้อเรียบร้อยแล้วสะเล็มน้อยก็เอา ขี้เถ้าที่สะเล็มน้อยกวาดไว้นะมาใส่ก้อนไม้ก้อนไม้นี่แหละพี่น้องเอ้ยสะเล็มน้อยซื้อมา พูดได้แหนงน้อยๆทั้งข้างตัวทั้งนั้นพูดพี่น้องบ่แม่นตัวใหญ่ทั้งหน้านี่ตัวใหญ่ทั้งหน้านี่แม่นหมู่สะเล็มน้อยเอามาให้อันหนึ่งก็เลยปลูกแปะกันไว้ว่าสิย้ายออกอยู่มันหักติดแล้วก็เลยบ่ย้ายเอาไว้หั่นเลย พอดีเป็นสองกอเฮียงกันเลย จึงใหญ่ไวพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้ลำหนึ่งพี่น้องปงนอขึ้น บัดนี้กลับมาเบิ่งหม้อข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย จุไผ่แปลงไผ่ใส่จักหน่อยจักหน่อยไผ่มันมอดพี่น้องเอารัวอ้อย แล้วก็พื้นนี่ จุไฟแล้วสาวแหลมน้อยก็สิไปไอ้นั่นพี่น้องสิไปหดดอกไม้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนบ่ตกหลายมื้อเลยนี่สาวแหลมน้อยว่าสิไปบอกพี่น้องสาวแหลมน้อยสิไปหดดอกไม้ก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> เปียกนะพี่น้องสาวแหลมน้อยหิวน้ำหดเครื่องปลูก แล้วก็ล้างถ้วยล้างบ่วงนี่ หด กก หมากมี่กกหมากฮงสิปลูกไว้เลย เดือแบ่เพิ่นเฮ็ดเลยเพราะว่าหัวสาวแหลมน้อยมันบ่ดีปานใดพี่น้องมันเป็นหัวไม้แบ่ก็เข้าได้งัวน้อยเพิ่นก็เข้า เพราะว่าเพิ่นเลี้ยง แต่ว่ามันมาเข้าก็ไล่บ่ไหวนะพี่น้องเข้าตลอด ก็เลยตัวใดมันหักกะ หดไปก่อนซ้ำซาได้เฮ็ดหัวน้อยอ้อมใส่แต่ละอันนะพี่น้องสาวแหลมน้อยปลูกมะฮุงไว้หลายกกเติบ บางอันก็ มาเหยียบหัก กะกกหมากไม้กกหมากลิ้นฟ้าก็ยัง สูงเติบแล้วพี่น้องสาวแหลมน้อยค้ำไว้ก็ปีนขึ้นกินแบ่นะเนาะจักสิว่าแนวใด <laughs> จักสิปลูกได้หรือบ่กกมะม่วงก็กัดจนเหี่ยนเบิด ก็เลยหดไว้พี่ซื่อพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิรอดหรือบ่รอดก็หดไว้ซะก่อน สาวแหลมน้อยก็มาหดดอกไม้กับพี่น้องซีดไปทั่วแถวมื้อนั่นแหละ ซีดไปพอมัน สุ่มพี่น้องดอกไม้ก็เก็บเลยมื้อเช้านี้พี่น้องก็เลยมาหดถ้าดอกมันยังบานเต็มอยู่สาวแหลมน้อยจะบ่หดเพราะว่าน้ำจะถึกดอกมันจะเฮ็ดให้ดอกมันเปื่อย เฮ็ดให้ดอกมันแตกเนาะพี่น้อง เผื่อมันสิแห้ง ผู้เพิ่นซื้อเพิ่นก็จะบ่ซื้อเนาะถ้ามันเปียก เอาไปก็รักษาได้บ่โดนอีกอย่างเฮาซื้อแล้วเอาหดแล้วน้ำหนักมันก็หลายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่อยากซื้อ ต้องเอาดอกที่เฮาบ่ได้หดน้ำบ่ได้เปียก ต้องเอาดอกแห้งแน่ให้เพิ่น ถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้อยู่ เป็น2 ทิศ3 ทิศก็ได้พี่น้องสาวแหลมน้อยเคยเอาเข้าตู้เย็นไว้ ดอกไม้ก็ปลูกแบบบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยพี่น้อง <laughs> ปุ๋ยมันแพงก็เลยบ่ซื้อใส่ <laughs> มีแต่ฉีดยาน้ำมักเอาพี่น้องเอ้ย เล็กๆน้อยๆซื่อ หดกะมื้อนี้มันแดดก็เลยหดพี่น้องแต่มันก็บ่ได้เหี่ยวบ่ได้หยังดอกสาวแหลมน้อยหดใส่ไว้ให้มันชุ่มนี่เพราะฝนก็บ่ตกหลายมื้อ ตกอยู่หักตกมาหยิบมาย่อยเล็กๆน้อยๆแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ตกหลายปานใด ก็เลยหด เพราะว่าเก็บดอกเช้านี้ก็เลยหดซะพี่น้องให้มันชื่นมันบานขึ้นอีกตื่มเนาะพี่น้องดอกที่มันเป็นจูมปลูปลูอยู่นี่พี่น้องเอ้ย หากะเก็บงวดแรกพี่น้องมันก็ยังบ่ได้หลายปานใดเช้านี้ก็ หากะได้7 โลปลายมื้อเช้านี้ มันก็โล40,000พี่น้องเอ้ย บางบ่อนก็40 45 50นี่แหละพี่น้องนี่เพิ่นมาเอาเองสาวแหลมน้อยก็บ่ได้ไปส่งเพิ่นค่าน้ำมันเพิ่นมาก็เพิ่นเก็บเอาเองสาวแหลมน้อยย่างลูกก็เพิ่นเก็บเอาเองเพิ่นเนาะ ก็เลยสาวแหลมน้อยก็รุดให้เพิ่นนำ บัดนี้สาวแหลมน้อยก็หดซะก่อนพี่น้องเอ้ยผู้ สีดไป สีดเป็นละอองไปเลยหดแต่จุ่มตัวที่มันอยู่ใกล้พี่น้องจุ่มทางนั้นทางนั้นมันบ่ยังงามปานใดเพราะว่าสาวแหลมน้อยปลูกปะไว้ให้ฝนหดซอยซื่อๆ ว่าเบิดดอกไม้งวดนี้พังเบิ่งสาวแหลมน้อยว่าอยากปลูกหมากบวบพี่น้อง ปลูกหมากบวบหอมมันจั่งคือสิดูแลง่ายอยู่ เอาขึ้นค้างไว้แล้วก็เฮาก็พรวนรักษาแต่ทางเหง้ามัน ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย ถ้าปลูกแนวอื่นผัดหญ้าหลายก็ต้องได้บัวระบัดจนเบิด สิลองปลูกเบิ่ง เพราะว่าสาวแหลมน้อยลองปลูกเบิ่งหมากบวบ หมากบวบหอมหั่น สองสามเหง้านี่แหละก็ถือว่างามอยู่ ก็ง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ได้กินอยู่ตลอด แล้วก็บ่ยากแบบ ครัวคาวก็บ่ยากปานใดพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิลองปลูกหมากบวบเบิ่งซะก่อน หน้าแล้งนี่ เบิดดอกไม้งวดนี้ ดอกไม้ก็พอได้ขายอยู่หั้นแหละพี่น้อง แต่ว่าซื้อเบี้ยมันก็แพง ระยะการปลูกก็ 2 เดือนกว่า จั่งได้ออกดอก ก็เลยเพื่อคูนดิน เพื่อซื้อฝุ่นซื้อปุ๋ยซื้ออันนั้นอันนี้ ก็ลงทุนหลายเติบอยู่ อันนี้ก็เส้นสาวแหลมน้อยบ่ได้ใส่ปุ๋ยทำได้นี่ <laughs> เพราะว่าซื้อแต่เบี้ยมันมาก้าวเองเนาะ ซื้อแต่เบี้ยมันมาแล้วก็ก้าวเองเทื่อนี้พี่น้องเอ้ย งวดหน้าปลูกหมากบวบลองเบิ่งก่อนพี่น้อง ลองเบิ่ง ลองผิดลองถูกไป ตัวใดมันโอเคก็สิหยุดอยู่ตัวนั้นแหละพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย สาวแหลมน้อยก็ผู้ซักเครื่องนี่ ตากย้ายไว้ <laughs> มันแดดแน่มื้อนี้ สาวแหลมน้อยก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง โดยสบายดี